หลายคนคงจะเคยได้ฟัง เรื่องราวหลอนๆลี้ลับผีสางต่างๆมากมาย ตามห้องพักโรงแรมต่างๆว่าการพบเจอส่วนมากก็มักจะมาปรากฏ ในรูปแบบเดียวกันตลอด จนเกิดความสงสัย ว่าถ้าผมได้เจอจะเป็นแบบตามที่คนเขาเล่ามาหรือเปล่า ว่าเวลาผีหลอกมันจะเป็นยังไงกัน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมชื่อนัทนะครับ เป็นคนที่เคยได้ฟังเรื่องผี หรือดูหนังผีหลอนๆก็มากมาย จึงเกิดคำถามว่าผีมันได้มีอยู่จริงหรือเปล่า จนกระทั่งเมื่อต้นปีนี้เองครับ ผมก็ได้ไปพบเจอกับเรื่องราวผีหลอกในห้องพัก และเป็นครั้งแรกที่ผมได้มองเห็นผี จนทำให้ผมเชื่อ ว่าผีนั้นมีอยู่จริง ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมนี้เองครับ ตอนนั้นทางที่ทำงานได้พาไปสัมมนาทางภาคเหนือ โดยการไปครั้งนี้ จะไปกันทั้งหมด4วัน3คืน มีกิจกรรมต่างๆมากมาย ทั้งทางท่องเที่ยวดูงาน ประชุมกันตามกำหนดการที่ทางบริษัทได้จัดขึ้น แถมช่วงนั้นเป็นช่วงไฮซีซั่น คนก็จะเที่ยวกันเยอะหน่อย และห้องพักก็มักจะเต็ม แล้วทางบริษัทนั้น นั่นมาเตรียมตัวกันช้า ห้องพักเลยไม่พอกัน จึงต้องแยกที่พัก ตามโรงแรมและรีสอร์ทที่อยู่ละแวกเดียวกัน โดยหนึ่งในผู้โชคดีคนนั้นก็คือผมครับ จะต้องไปนอนรีสอร์ทที่เป็นบ้านไม้หลังเล็กๆ ปลูกตามสันเขา และก็ต้องนอนหลังละ2คน เฮ้ย ไอ้นัท เอ็งนอนกับพี่นะ ไปหลังนั้นแล้วกัน ไป เสียงพี่ชัย เพื่อนร่วมงานแผนกเดียวกันกับผม ยืนชี้บ้านพักหลังสุดท้าย พร้อมบอกให้ผมนอนกับแก ซึ่งผมก็สนิทกับพี่ชัยด้วยนะครับ ผมตอนนั้นจึงรีบขนของ และก็ไปสำรวจบ้านพักทันที บ้านพักที่ผมต้องมาอยู่3คืนนั้น ก็เป็นบ้านที่สร้างจากไม้ หรือถ้าใครเคยไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติ ก็จะเป็นบ้านไม้ประมาณนั้นแหละครับ ที่มันไม่ได้หรูหราอะไร แต่ก็มีแอร์และห้องน้ำในตัว มีตู้เสื้อผ้าที่ปลายเตียง ติดตรงมุมด้านใน ต่อมาด้วยโต๊ะทีวี และก็เป็นห้องน้ำถัดเข้าไปในสุด ภายในห้องตกแต่งด้วยงานไม้ คุมโทนสีน้ำตาลออกเข้มๆ ที่นอนสีขาว เป็นเตียงคู่ขนาด6ฟุต หันหัวมาทางตรงหน้าต่างประตูทางเข้ากะด้วยสายตาแล้ว มันก็เป็นประมาณห้องพัก2ดาวนั่นแหละครับ วันนั้นพวกเราไปถึงสถานที่ก็เป็นเวลาบ่ายสาม กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากมาย เข้ารายงานตัว นั่งพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อย และการเดินทางของพวกเรานั้นจะมาด้วยรถตู้ของบริษัทนะครับ จะคอยมารับส่งพวกเราระหว่างที่พักกับโรงแรมหลักที่จัดสัมมนา และมันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ประมาณเกือบๆ700 เมตรได้ ในคืนแรก ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆรถตู้ก็มาส่งพวกเราที่พัก ผมกับพี่ชายก็ทำธุระส่วนตัว เอนกายลงที่นอนกับอากาศหนาวๆ และด้วยที่ความเพลียจากการเดินทางมาทั้งวัน ผมเลยนอนหลับไปอย่างง่ายดายในคืนนั้น แต่ช่วงใกล้ๆเกือบจะเช้า ผมรู้สึกตัวขึ้นมา ลืมตามองบรรยากาศในห้อง มันก็ยังมืดอยู่ มีแต่ไฟสีส้มๆ ที่อยู่ตรงหน้าบ้านพักหลอดเล็กๆ สาดส่องเข้ามาพอลางๆ ผมเลยได้นอนต่อ เพราะว่ามันยังไม่เช้า แล้วสักพัก ขณะที่ผมกำลังเคลิ้มๆ ก็ได้ยินเสียงประตูตู้เสื้อผ้า คล้ายๆกับมีคนค่อยๆเปิดออก เพราะมีเสียงฝืดของบานพับ มันเลยเกิดเสียงขึ้นมา ผมได้ยินอย่างชัดเจน ตอนนั้นผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไร คิดว่าคงจะเป็นพี่ชัย แกคงจะไปอาบน้ำในตอนเช้า ในวันที่สองเราก็ต่างทำกิจกรรม ตามกำหนดการที่บริษัทได้วางเอาไว้ จนเวลาช่วง3 ทุ่มกว่าๆรถตู้ของบริษัทก็มาจอดส่งเราที่หน้ารีสอร์ท ดื่มกันก่อนมาไอ้น้อง เดี๋ยวไปนั่งดื่มหน้าบ้านพักไอ้พีกัน พี่ชัยเอ่ยชวนผมไปนั่งดื่มกันเล็กน้อย โดยไปนั่งชิวกันที่หน้าบ้านพักพี่พีที่อยู่หลังที่3ซึ่งบ้านพักในรีสอร์ทแห่งนี้มีทั้งหมด6หลัง ปลูกเรียงกันตามไหล่เขา และแต่ละหลังนั้นจะห่างกันประมาณ10 เมตร และบริเวณโดยรอบจะเป็นพวกดงป่าตามธรรมชาติ ผมขอบอกเลยว่าบรรยากาศตอนนั้นมันช่างแสนดีจริงๆ จนเวลาช่วง5 ทุ่มกว่าๆผมจึงขอตัวกลับไปห้องพักก่อน ปล่อยให้พวกพี่ๆเขานั่งดื่มกันต่อ ผมจึงเดินกลับไปที่บ้านพัก อาบน้ำอะไรจนเสร็จสรรพ ก็เอนกายลงที่นอนทันที พร้อมกับเปิดทีวีไว้ นอนดูไปสักพัก จึงได้เกิดอาการง่วง เลยได้หยิบรีโมททีวี กดปุ่มปิดเพื่อที่จะนอน แต่แล้วในคืนที่สองนี้ มันก็ได้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ด้วยที่ทีวีเป็นจอแบบเก่า พอผมกดรีโมทปิด ผมกลับมองเห็นเงาสะท้อนที่อยู่ในจอทีวี เหมือนมีคนแต่งชุดสีขาว นั่งอยู่ตรงหัวเตียง ตรงฝั่งทางพี่ชัยนอนด้านใน ผมเลยเพ่งมองที่หน้าจอทีวีสักพัก มันก็เหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ ผมจึงรีบหันขวับไปดูหัวเตียงด้านนั้น มันก็ปรากฏแต่ความว่างเปล่า ผมเลยหันกลับไปมองที่หน้าจอทีวีอีกครั้ง ปรากฏว่าเงานั้นได้หายไปแล้ว ผมเลยใคร่ครวญคิดพิจารณาสักครู่หนึ่ง มันอาจจะเป็นเพราะผมตาฝาดหรือเปล่า เพราะตอนนั้นผมไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลย มีแค่ความง่วงครอบงำผมอยู่ในตอนนั้น ผมเลยละความสนใจ เอนกายลงนอนอย่างสบายอุรา แล้วก็ได้หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ก็มารู้สึกตัวในช่วงหนึ่ง มันได้มีเสียงเหมือนคนเดิน เพราะบ้านพักมันเป็นพื้นไม้ จึงสัมผัสได้ถึงการลงน้ำหนัก ตอนนั้นก็เลยคิดว่าคงเป็นพี่ชัย แกคงจะเข้ามาห้องแล้ว เพราะได้มีเสียงเปิดประตูตู้เสื้อผ้า แล้วเสียงเดินก็ดังไปทางห้องน้ำ ต่อมาด้วยการเปิดน้ำเป็นเสียงดังชัดเจน ผมก็เลยนอนต่อ นอนฟังเสียงน้ำฝักบัวไปครู่หนึ่ง ก็เผลอหลับไป จนมาตื่นอีกทีในตอนเช้า อ้าว พี่ชัย ตื่นเช้านะเนี่ย ตื่นมาตอนไหนพี่ ทำไมไม่ปลุกผม ผมเอ่ยทักทายกับพี่ชัย เมื่อเห็นแกนั่งดื่มกาแฟ อยู่ตรงหน้าบ้านพักของพี่พี แต่ก็แปลกนะครับ ในช่วงเช้า ผมไม่รู้สึกว่าแกได้ไปอาบน้ำหรือได้ยินเสียงพี่ชัยเลยในห้อง ตอนนั้นพี่ชัยก็ได้แต่พยักหน้า พร้อมกับยิ้มให้ผม ไม่ได้พูดจาอะไรมากมาย พอดีกับรถตู้ที่เข้ามารับ จึงไม่ได้เซ้าซี้อะไรแกมากนัก แถมวันนั้นก็เป็นวันสุดท้าย เราเลยได้ทำกิจกรรมอะไรอีกมากมาย จนเวลาวนลูปมาจนถึงช่วง 3 ทุ่มครึ่ง รถตู้ก็มาส่งเราที่เดิม และพอมาถึงรีสอร์ทบ้านพัก พวกพี่ชัยก็ได้นัดแนะกันจะตั้งวงดื่ม ดื่มด่ำกับบรรยากาศในค่ำคืนสุดท้าย ที่จะได้พักกันที่นี่ เป็นไงบ้างวะไอ้นัทนอนหลับสบายไหมมึง วันเนี้ยไม่ต้องนอนนะ เดี๋ยวพวกพี่จะพานั่งกินถึงเช้า โห เช้าเลยเหรอพี่ ก็เออสิวะ ก็มันคืนสุดท้ายแล้ว เอาให้มันเต็มที่ไปเลย ไม่ต้องไปนอนหรอก เชื่อพี่ พี่เตือนแล้วนะ เฮ้อ พี่ชัยได้เอ่ยชวนผมให้นั่งดื่มกันให้ถึงเช้า พร้อมกับพูดคุยกันเรื่องราวสัพเพเหระต่างๆ จนเวลาประมาณเที่ยงคืนกับตีหนึ่ง ตอนนั้นผมรู้สึกง่วงเหงามากๆ เลยมีท่าทีจะขอตัวกลับไปนอนที่บ้านพัก แต่พวกพี่ๆที่อยู่ตรงนั้นต่างก็พูดเล้าให้ผมนั่งต่อ จนพี่ชัยได้เอ่ยขึ้นมาว่า เฮ้ย ไปนอนก่อนระวังผีหลอกนะมึง นั่งด้วยกันนี่แหละ ไม่ไหวอ่ะพี่ ผมง่วงจริงๆ ผมขอตัวดีกว่า ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วแต่เองแล้วกัน ระวังผีนะมึง มีอะไรก็รีบออกมานะ พวกกูนั่งอยู่นี่แหละ แต่ถ้าไม่เจอ ก็อยู่ห้องไอพีนั่นแหละ ไปเคาะได้ พี่ชัยได้เอ่ยทิ้งท้าย ผมก็ได้แต่ทำหน้างงกับคำพูดของแก หรือแกจะพูดให้เรากลัว พอเรากลัวเราจะได้นั่งต่อ แต่ด้วยตอนนั้นที่ผมง่วงมาก จึงคิดว่าเป็นแค่คำโกหก แล้วตั้งแต่เกิดมา ผมก็ยังไม่เคยเจอผีมาก่อน แถมยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอีก พอผมกลับไปที่ห้องทำธุระส่วนตัวจนเสร็จผมดูนาฬิกาอีกครั้งก็เป็นเวลา ตีหนึ่งครึ่ง ด้วยที่ก่อนนอนผมชอบอาบน้ำ บวกกับอากาศที่มันหนาวความง่วงผมเลยได้หายไป จึงเปิดทีวีนอนเล่นโทรศัพท์อะไรไปเรื่อยเปื่อย แถมพรุ่งนี้เช้ากำหนดการกลับบ้านนั้นก็เป็นช่วง 11 โมง ยังไงซะผมก็สามารถตื่นสายได้ ตอนนั้นผมจึงเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆพร้อมกับเปิดทีวีค้างไว้ แต่จู่ๆทีวีที่เปิดอยู่นั้นมันก็ได้ดับลง ผมก็เลยมีความฉงนเล็กน้อยเลยใช้มือคว้านหารีโมท ปรากฏว่าผมได้นอนทับรีโมทไว้คงจะโดนตัวปุ่มปิดทีวีจึงได้ดับลง ผมจึงเปิดทีวีขึ้นอีกครั้งพร้อมกับนอนเล่นโทรศัพท์อย่างเดิม แล้วสักพักผมก็มีอาการเคลิ้มง่วงนอนเลยกะว่าจะปิดทีวี แต่ขณะที่ผมกำลังจะหยิบรีโมททีวีมันก็ดันดับเองและคราวนี้ผมไม่ได้นอนทับรีโมท อะอะไรวะ ตอนนั้นผมก็เลยอุทานขึ้นมาเบาๆมองไปรอบห้องก็ไม่มีอะไร มันก็ยังมีแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาพร้อมกับมีเสียงพูดคุยกันจากพวกพี่ๆที่นั่งดื่มกันอยู่ จึงหยิบรีโมทและก็ปิดโทรศัพท์วางไว้บนหัวที่นอน ตอนนั้นผมเผลอหลับไปได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าอึดอัดที่หน้าอกหายใจไม่ค่อยออกมันแน่นไปหมดทั้งร่างกายแถมตอนนั้นผมยังขยับตัวไม่ได้อีกแต่หูก็ยังได้ยินเสียงพวกพี่ๆยังนั่งดื่มกันที่เดิม ผมได้แต่นอนหงายอยู่อย่างนั้น ในหัวก็คิดไปมาว่าตัวเองเป็นโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า แต่มันก็มีความรู้สึกแปลกอีกอย่างหนึ่งคือตอนนั้นมันก็คล้ายกับความฝันนะครับ เพราะผมได้ลองลืมตา ลองกรอกตามองไปรอบๆห้องมันก็เป็นแค่คล้ายภาพขาวดำ มองเห็นลางๆแต่ก็รู้สึกว่าอึดอัดจริง ขณะที่ผมกำลังฉงนติดอยู่ในภวังค์แบบนั้น จู่ๆมันก็มีเสียงเหมือนคนอาบน้ำเป็นเสียงน้ำฝักบัวอย่างชัดเจนจนเวลาผ่านไปสักพักเสียงน้ำก็ได้เงียบลง มีเสียงเปิดประตูห้องน้ำ ผมเลยได้ชำเลืองมองไปตรงปลายเท้าด้วยสายตาที่ผมเห็นตอนนั้น มันเป็นเงาของผู้หญิงชัดเจนค่อยๆเดินออกมาจากห้องน้ำ เดินมาเรื่อยๆเดินมาอย่างช้าๆแล้วค่อยๆเดินผ่านตรงปลายเตียงมุ่งหน้าไปยังตู้เสื้อผ้า แล้วร่างเงาของผู้หญิงค่อยๆใช้มือเปิดประตูตู้เสื้อผ้าออก แล้วหลังจากนั้นมันก็มีความรู้สึกแปลกๆเพราะมันมีความรู้สึกหวีดหวิว รู้สึกวังเวงรู้สึกหดหู่ใจเป็นอาการหม่นๆยังไงชอบกล สายตาของผมที่ชำเลืองดูอยู่มองเห็นร่างนั้นค่อยๆเข้าไปในตู้เสื้อผ้า พร้อมกับปิดประตูตู้อย่างเดิม ตอนนั้นผมก็ได้แต่นอนคิดกับตัวเอง ว่าสิ่งที่กำลังพบเจอมันคืออะไรกัน หรือนี่จะเป็นการโดนผีหลอกเพราะคิดย้อนกลับไปในคำของพี่ชัยแสดงว่าแกไม่ได้ขู่ผม ตอนนั้นผมพยายามขยับตัวอีกแต่ขยับยังไงก็ขยับไม่ได้ได้แต่กรอกสายตาไปมาหูก็ยังได้ยินเสียงพวกพี่ๆคุยกัน ตอนนั้นจึงอยากจะตะโกนออกไปให้ดังที่สุดแต่ก็ตะโกนไม่ออก แล้วจู่ๆก็มีเสียงสะอึกสะอื้นดังมาจากในตู้เสื้อผ้า เสียงร้องไห้นั้นมันเยือกเย็นทำเอารู้สึกขนลุกกันเลยทีเดียว ผมเลยเริ่มสวดมนต์ในใจ สวดทั้งที่สวดผิดๆแบบนั้น จนสักพักเสียงที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่กลับกลายเป็นเสียงหัวเราะหัวเราะชอบใจคล้ายๆกับจะเยาะเย้ยผมที่กำลังสวดมนต์ผิด จนเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เสียงหัวเราะที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าก็ได้เงียบลง ผมก็ยังนอนหงายอยู่อย่างนั้นพร้อมกับน้ำตาคลอด้วยความกลัว แล้วจู่ๆใบหูด้านซ้ายของผมก็ได้สัมผัสถึงแรงลมที่ถูกเป่าเข้ามา มันทำให้ผมรู้สึกสะดุ้ง จนทำให้ผมเผลอหันขวับไปดูที่ฝั่งด้านซ้ายที่คาดว่ามีใครสักคนมาเป่าลมใส่หูของผม พอผมหันไปมองก็ปรากฏเป็นผู้หญิง ที่มีผมยาวออกยุ่งๆหยิกๆมองจ้องหน้าผมอยู่ เพียงแค่ฝ่ามือเท่านั้นใบหน้านั้นสามารถมาประกบที่หน้าผมได้ ผมจึงมองเห็นรายละเอียด ว่าเธอผู้นั้นมีใบหน้าที่ขาวซีดมีริมฝีปากที่ดำพร้อมกับมีลักษณะค่อยๆแสยะยิ้ม แต่สิ่งที่น่าสยดสยองไปกว่านั้นที่ตาทั้งสองข้าง มันได้โบลึกเข้าไป จึงมองไม่เห็นแม้กระทั่งดวงตา ผมในตอนนั้นจึงรู้สึกตกใจสุดขีดหวีดหวิวที่หัวใจคล้ายๆกับตกจากที่สูงและสติสตังผมในตอนนั้นก็ได้วูบดับลง จนช่วงเช้าพี่ชัยก็ได้มาปลุกผม พอผมตื่นก็เห็นพี่ชัยพร้อมจะกลับแล้วผมจึงรีบเข้าไปทำธุระพอเสร็จทุกอย่างต่างคนก็หาที่นั่งบนรถตู้แล้วเราก็เดินทางกลับ ขณะที่นั่งอยู่บนรถตู้นั้นในหัวผมมีความคิดอีกมากมายอยากจะถามพี่ชัยว่าได้เจอผีเหมือนผมหรือเปล่า แต่จู่ๆพี่ชัยก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า อิจฉามึงวะไอ้นัทมึงนอนห้องนั้นได้มึงรู้ไหมทำไมเมื่อคืนกูถึงไม่เข้าไปนอนในห้อง ผมหันไปมองหน้าพี่ชัยแกเลยได้เล่าต่อว่า คืนแรกที่เข้าไปนอนบ้านพักหลังนั้นตอนประมาณสักตีสองตีสามระหว่างที่พี่ชัยหลับๆตื่นๆอยู่แกได้ยินเสียงมีคนเปิดตู้เสื้อผ้าตอนแรกแกนึกว่าผมกำลังจะไปอาบน้ำ แกเลยได้ชำเลืองมองดูก็ปรากฏว่าผมนอนที่เตียงอยู่ แกเลยหันไปมองที่ปลายเท้าแกเลยเห็นเป็นเงาดำๆค่อยๆเดินเข้าไปในตู้เสื้อผ้าพร้อมกับปิดประตูตู้ไว้อย่างเดิม แกเห็นอย่างนั้นจึงได้รีบนอนคุมโปง พอคืนที่สองแกเลยกะว่าจะดื่มให้เมาๆจะได้ง่วงแล้วหลับง่ายๆแถมแกยังไม่กล้าบอกผมเพราะกลัวผมจะหนีไปนอนที่อื่น คืนนั้นแกบอกว่ากลับมานอนตอนตีหนึ่งกว่า เหตุการณ์ก็เป็นเช่นเดิมเป็นสถานการณ์แบบคืนแรก แต่ตอนนั้นแกบอกว่าแกเมาจึงคุมโปงนอนอย่างไม่สนใจ จนในคืนสุดท้ายเลยชวนพี่พีเพื่อนสนิทแกนั่งกินกันจนถึงเช้าพอฟ้าสว่างแกถึงได้เข้ามาห้องและอาบน้ำเก็บของและก็ปลุกผมเป็นลำดับสุดท้าย ผมที่ได้ฟังอย่างนั้น จึงส่ายหัวให้กับพี่ชัยพร้อมกับเล่าเรื่องราวต่างๆจนคนในรถต่างก็พากันหัวเราะผม ผมเลยนั่งคิดย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ต่างๆแสดงว่าผมเจอผีตั้งแต่คืนแรกแล้วเสียงคนอาบน้ำเสียงคนเปิดประตูตู้น่าจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่พี่ชัยได้พบเจอ และผีหญิงสาวที่ปรากฏให้ผมเห็น ผมก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปทำไมวิญญาณเธอถึงได้วนเวียนอยู่ที่บ้านหลังนั้น แถมวันกลับมัวแต่รีบไม่ได้ไปถามคนที่โรงแรมว่าบ้านพักหลังนั้นมันได้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้พบเจอผีเป็นครั้งแรกและเป็นแค่ครั้งเดียวตั้งแต่เกิดมานะครับ จนปัจจุบันนี้ผมยังแค้นใจพี่ชัยอยู่เลยถ้าบอกว่าเจอผีในคืนนั้น ผมคงจะนั่งกับพวกพี่ๆถึงเช้า และคงจะไม่เจออะไรที่มันหลอนๆ ที่อยู่ในบ้านพักหลังสุดท้าย